ยกเจ็ดเด็ดทุกลาย สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเข้มฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้จะพามาชม ทรงออฟโรดนะครับ ออฟโรดเป็นได้ทั้งรถสายลุยและก็สายสปอร์ตนะครับอยู่ในคันเดียวกันเลยทั้ง ทั้งหล่อทั้งโหดทั้งเท่ครับอยู่ในคันเดียวกันนะครับ รถคันนี้ยกขึ้นเจ็ดนิ้วเลยนะครับสูงๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าวิ่งบนทางกันนะทุกคนต้องมองหันมองแน่นอนนะครับเพราะทั้งสวยทั้งเท่นะครับผม อยู่ในรูปแบบเดียวกันนะครับ มาชมกันเลยครับว่ามีแต่งอะไรบ้างนะครับผม โอเคครับเริ่มจากชิ้นแรกเลยนะครับ อ๋อลืมแจ้งราคาไปนะครับรถคันนี้นะครับ ใช้รถรุ่นสปอร์ตขับสี่นะครับ รุ่นสปอร์ตขับสี่ของ Ford นะครับราคาก็อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสี่ประตูขับสี่ นะครับอันนี้ราคาไม่รวมแต่งนะครับราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ไม่รวมแต่งนะครับผม เริ่มจากชิ้นแรกเลยนะครับชิ้นแรกก็เป็น สกู๊ปนะครับสกู๊ปทรงฟิต อันนี้ก็ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาสกู๊ปสีแบบไหนแล้วก็หรือโลโก้นะครับโลโก้จะมีโลโก้ม้ามัดแตงโลโก้แรดอยู่ที่ลูกค้าจะ request มาเลยนะครับว่าจะเลือกเอาแบบไหนนะครับผม เป็นสกู๊ปทรงนี้เลยเพื่อให้เข้าให้เข้ากับตัวรถนะครับเพื่อที่ให้ดูดุดันเข้าไปอีกนะครับผมแล้วก็กระจังหน้านะครับกระจังหน้าชุดกระจังหน้า อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับจากเดิมๆนะครับเดิมๆรถคันนี้ไม่เป็นแบบนี้นะครับรถคันนี้ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบนี้เลยซึ่งเอามาแต่งเป็นแบบด้านนี้นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่สต็อกรถพอดีนะครับก็เลยมีเปรียบเทียบได้นะครับผมกระจังหน้านะครับกระจังหน้าจะใช้เป็นกระจังหน้าของรุ่น Raptor นะครับเป็นรถ Raptor นะครับแล้วก็ ให้ดูแบบล้ำสมัยนะครับ แล้วก็ไฟจะมีไฟ แอล อี ดี นะครับกระจังหน้าจะมีไฟ แอล อี ดี สีส้มอยู่สามจุดนี้นะครับ สอง สามนะครับแล้วก็ มีตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำด้านนะครับผม แล้วก็ไฟหน้านะครับไฟหน้าก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ C cam ครับเวลาวิ่งในไฟจะวิ่งเป็นรูปตัว C นะครับแล้วก็เปิดปิดออโต้โดยอัตโนมัติเลย นะครับ อ่า แล้วก็ไฮไลท์นะครับไฮไลท์คือตัวนี้คือกันชน เป็นกันชนหน้าของรุ่น Hummer นะครับของยี่ห้อ Hummer นะครับผมซึ่งเป็นเหล็กหนาๆหนักๆดึกๆดันๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าอันนี้อ่าเหล็กหนาอยู่ประมาณ สามจุดห้า มิลเลยนะครับ หนามากทนทานแข็งแกร่งครับ แล้วก็จะมีห่วงลากจูงนะครับห่วงลากจูงอันนี้ ห่วงลากจูงอันนี้ลากจูงได้ สามจุดห้า ตันเลยนะครับผม แล้วก็จะมีกันแคร้งนะครับด้านหน้านะครับมีกันแคร้งคือกันพวก กันกันกระแทกช่วงล่างของรถนะครับผม อ่ะ โอเคครับมามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ว่าเขาทำอะไรแบบไหนนะครับกับรถออฟโรดทรงแบบนี้นะครับ โอเคนะครับด้านข้างก็เริ่มจาก คิ้วซุ้มล้อก่อนนะครับ คิ้วซุ้มล้อนี่ก็เพื่อที่จะให้กับเข้ากับทรงออฟโรดก็จะ อันนี้คือคิ้วซุ้มล้อนี่ก็เป็นของออฟโรดโดยตรงเลยนะครับ จะมีหมุดสีเงินให้นะครับเพื่อที่เพิ่มความดุดันเข้าไปนะครับผม ด้านล่างนะครับนี่เลยไฮไลท์ด้านล่างนี่คืออันนี้คือเรียกว่ายกขึ้นเจ็ดนิ้วนะครับหรือเขาเรียกว่ายกเจ็ดนี่แหละครับเป็นตัวนี้เลยนะครับผม อันนี้จากนี่ไปนะครับ เขาเรียกว่ายกเจ็ดแล้วก็ช่วงล่างนะครับช่วงล่างนี่ ช่วงล่างนี่คือแปลงใหม่หมดเลยนะครับแปลงแปลงสภาพเหล็กอะไรใหม่ใส่ไปใหม่หมดเลยทั้งโช้คทั้งระบบช่วงล่างนะครับผมแปลงใหม่หมดทั้งคันนะครับ อ่าแล้วก็ ล้อนะครับ ขอบล้อล้อนี่ล้อใหญ่มากเลยปกติรถก็สูงอยู่แล้วนะครับใช้รถอ่าใช้ล้อ ใช้ล้อขอบยี่สิบอ่ายี่สิบสองอีกทีเนี้ย ใช้ล้อขอบยี่สิบสองก็เลยเพิ่มความสูงให้ดูแบบ ให้ดูแบบสูงสูงยิ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้คือขอบล้อยี่สิบสองนะครับผม แล้วก็แม็กก็อ่าแม็กก็เป็นของออฟโรดเลย นะครับเป็นสีดำ สีดำเงา อ่าสีดำเงาตัดสีเงินนะครับ แล้วก็ offset offset นี่คือความลึกของความลึกของแม็กเพื่อที่จะให้ดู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 โหดเข้าไปอีกนะครับความลึกของแม็กตรงนี้ก็คือ เข้าไปประมาณสี่สิบสี่นะครับผม อ่าขอบล้อคือยี่สิบสองนะครับแล้วก็ยางนะครับยางก็โหดมากยางก็ใช้ยางสามสิบห้าเลยนะครับ ใช้ยางสามสิบห้านะครับแล้วก็อ่าความความกว้างของยางก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า อาร์ ยี่สิบสอง นะครับตัวนี้ เข้ากับตัวรถมากนะครับแล้วก็ถ้าเป็นยางสไตล์นี้เวลาวิ่งตามท้องถนนจะไม่ดังมากนะครับ สามารถ สามารถอ่า วิ่งไปแล้วก็มันไม่สร้างความรำคาญให้กับรถคันอื่นนะครับ ถ้าเปลี่ยนยางนะครับยังไงรถ เปลี่ยนระบบช่วงล่างนะครับยังไงรถก็ต้องเปลี่ยน ปีกนกปรับองศานะครับตรงนี้นะครับ คันนี้ก็ใช้เป็นปีกนกปรับองศาของรุ่น Profender นะครับเพื่อปรับองศาหน้ายางนะครับให้ให้หน้ายางเวลาวิ่งนะฮะเวลาวิ่งกันนะไม่ให้มันกินไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับเพื่อให้ปรับความสมดุลของหน้ายางนะครับผม โอเคครับ ก็มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับผม ด้านประตูนะครับก็มีกันศาสตร์นะครับกันศาสตร์ก็ติดเพิ่มนะครับแล้วก็ฟิล์มฟิล์มนี่ก็ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอา ฟิล์ม ความเข้มเท่าไหร่อะไรยังไงก็แจ้งมาได้นะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะฮะสติกเกอร์นี้สติกเกอร์ข้างนะฮะลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลย เลือกลายได้จะเอาลายแบบไหนยังไงชอบแบบไหนอะไรยังไงหรือใส่เป็นชื่อของลูกค้าได้เลยนะครับ request มาได้นะครับสั่งเราแหละสั่งเราได้เลยนะครับ แล้วก็คือบันไดข้างนะครับนี่คือบันไดข้างของ Hamer นะครับนี่ก็เป็นเหล็กหนาเหมือนกัน เหล็กหนา สามจุดห้า มิลเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีไฟไฟไฟเวลาเราขึ้นลงครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อเวลาการมองเห็นให้ขึ้นลงได้ง่ายนะครับผม คือบันไดตรงนี้ไม่ใช่เป็นได้แค่บันไดนะครับผมเป็นได้ทั้งบันไดข้างและกันชนข้างนะครับเพราะเป็นเหล็กหนานะครับเป็นเหล็กหนากันกันชนข้างได้ด้วยนะครับผม โอเคครับ อันนี้คือ rack หลังคาอันนี้ก็ใช้ของ Hamer เช่นกันนะครับใช้ของ Hamer เช่นกันนะครับแล้วก็ มีมีไฟสนามนะครับมีไฟส่องสนามให้ด้วยนะครับ เวลาเวลาเข้าป่าหรือ หรือเราไปแคมปิ้งกันนะครับจะมีไฟสนามอยู่ตรงนั้นเลยไฟส่องสว่างมากนะครับตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ มีไฟส่องสว่างมีไฟแทบรอบ rack หลังคาเลยนะครับไม่ใช่ ใช้แค่ขนสัมภาระได้อย่างเดียวนะครับมีไฟส่องสว่างให้แบบ แบบจุๆเลยฮะ แบบไปไหนก็เห็นแสงสว่างได้นะครับแล้วก็ มาดูส่วนของ roll bar นะครับ ส่วนของ roll bar นี่ก็เป็นของ Hamer เช่นกันนะครับ รถคันนี้ใช้ของของแบรนด์เนมทั้งคันเลยว่าง่ายเลยคือ Hamer นี่คือเป็นของแบรนด์เนมอันดับหนึ่งต้นๆอันดับต้นๆนะครับของประเทศเลยนะครับ แบรนด์ของ Hamer เป็น roll bar ก็ เขาเรียกว่า roll bar ทรงปืนกลนะครับผมเหมือนจะเห็นปลายนี่เหมือนปลายกระบอกปืนกลนะครับผมเป็นของ Hamer เช่นกันแล้วก็มีไฟเบรกนะครับดวงที่สามนะครับไฟเบรกดวงที่สามก็อยู่ ด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ อ่าโอเค ก็ในส่วนของด้านด้านท้ายรถนะครับผม ด้านท้ายรถ เริ่มจากฝากระโปรงรถเลยนะครับ ฝากระโปรงรถก็ที่ครอบฝากระโปรงรถนี่ก็เพิ่มมาอีกนะครับเพื่อเพื่อความสวยความความให้มันเข้ากับตัวรถครับผม เข้ากับรถ อันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้า request มาเลยว่าจะเอาสีอะไรได้หมดนะครับตัวอักษร FORD นะครับได้หมดเลยจะเอาสีแบบไหนอะไรยังไงแจ้งมานะครับ อ่าแล้วก็นี่เหมือนกันครับผมนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ กันชนท้ายก็ของ Hamer เช่นกัน นะครับหลักเหล็กหนาๆแข็งๆเลยนะครับพร้อมกับทางท้ายนี่ก็มีไฟสองป้ายทะเบียนให้ด้วยนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับผมแล้วก็มีไฟสนามเช่นเดิมนะครับ ไฟสนามไฟส่องสว่างนะครับเวลาเราเราออกแคมป์หรือไปไปลุยๆกันตอนกลางคืนอย่างเงี้ยฮะสามารถตรงนี้จะไฟเห็นไฟเป็นสว่างมากเลยนะครับแล้วก็ ที่ลากจูงเหมือนกันนะครับที่ลากจูงก็ลากรับน้ำหนักได้ สามจุดห้า ตันนะครับแข็งแรงทนทานมากนะครับผม แล้วก็มี ข้างหลังนี่นะครับมีไว้เพื่อ เพื่อไว้ใส่ ปากนกแก้วนะครับเขาเรียกว่าปากนกแก้วนะฮะไว้ใส่ปากนกแก้ว เพิ่มใส่อีกแล้วก็เพื่อเพื่อที่จะเอาลากพวกเรือพวกเจ็ตสกีอย่างเงี้ยหรือรถม้าอย่างครับ ได้นะครับแบบนี้ครับ โอเคครับผม อ่า ก็ประมาณนี้นะครับให้ดูรอบๆคันก็ประมาณนี้นะครับผม ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับโปรโมชั่นออกรถพร้อมแต่งโหดๆทรงออฟโรดแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโปรโมชั่นพร้อม โปรโมชั่นออกรถพร้อมแต่งรถโหดๆหล่อๆแบบนี้นะครับที่นี่มีที่เดียวนะครับผม มีที่เดียวที่ได้นะครับหรือสนใจนะครับติดต่อทางผมมาได้นะครับเข้มฟอร์ดพระนครนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด เก้า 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 ครับย้ำครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ แปด เก้า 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 นะครับเข้มฟอร์ดพระนครนะครับผมเราจะมีรถแต่งสวยๆแบบไม่เหมือนใครแบบนี้ ให้ตลอดเลยนะครับอยู่ที่ลูกค้าสั่งมาได้จะชอบแบบไหนหรือจะดูโปรโมชั่นตัวไหนนะครับจะออกรถเท่าไหร่อะไรยังไงมาคุยกันนะครับผมโอเควันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับอ่าอย่าลืมกด ติดตามแล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม